กังฟูนั่งลงกังฟูนั่งลงกังฟูนั่งลง นั่งลงก่อน
อยากที่ที่สุดอันนี้
นั่งลงเดี๋ยวน้องหันมากัดจมูก
เออ
อุ้ยน่ารัก กังฟู อุ้ยน่ารักอ่ะ
เบสคำสิงห์หลงเสน่ห์สิ่งนี้แล้ว ล่าสุดสาวเบสดกุณีคำสิงห์ได้โพสต์เซตภาพใหม่โดยต้องบอกเลยค่ะว่าหลงเสน่ห์ให้กับสิ่งนี้แล้วนั่นเอง โดยสิ่งนี้ไม่ใช่อะไรที่ไหนนะคะ แต่เป็นน้องหมาที่สาวเบสรู้จักนั่นเองค่ะ โดยรู้จักมานานถึง สี่ ปี เรียกได้เลยว่ามีความหลงเสน่ห์กันอย่างมาก เพราะทั้งนอนกอดกัน และเล่นด้วยกันอย่างน่ารักเลยทีเดียว พร้อมกันนี้สาวเบสก็ยังระบุข้อความให้กับเซตภาพและคลิปวิดีโอนี้เป็นอิโมจิรูปหมาอีกด้วย ทำเอางานนี้แฟนคลับแห่มาแซวสาวเบสเพียบ อาทิน่ารัก นึกว่าสิงโตรูปแรก กังฟูน่ารักที่สุด กังฟูครับ นี่มันหมาหรือสิงโตวะเนี่ย และอีกมากมาย โดยน้องหมาตัวนี้ชื่อว่าน้องกังฟูนั่นเองค่ะ ช่างน่ารักสดใสซะจริงๆนะคะ สาวเบสเองก็ยังถึงขั้นบอกว่าไม่เจอกันสามปี คิดถึงไหมกังฟู แน่นอนค่ะว่าใครๆก็ต้องคิดถึงสาวเบสทั้งนั้น ไม่รวมแม้กระทั่งน้องหมาตัวนี้นั่นเองค่ะ ขอให้สาวเบสเองได้ใช้เวลาพักผ่อน และไปฟื้นความหลังต่างๆที่จังหวัดขอนแก่น โดยเฉพาะสิ่งที่ทำให้สาวเบสยิ้มได้ตลอดไปนั่นเองค่ะ เชื่อนะคะว่าการที่สาวเบสได้ไปเจออะไรที่สาวเบสเคยมีความทรงจำด้วยน่าจะเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆ และเป็นการฮีลใจสาวเบสได้เป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ ว่าแต่ครั้งนี้สาวเบสจะไปฟื้นฟูความทรงจำที่ไหนอีกคะ รอชมโมเมนต์และภาพของสาวเบสอยู่นะคะ ขอให้สาวเบสมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ